มาตำเครื่องกันค่ะ
Yeah,
พริก
Yeah.
ตะไคร้ หอมแดง
This is gonna be disappointing for me anyway. Yeah,
โอ้ย ข้อยขออนุญาตตำก่อนเด้อจ้ะ
Find a place to watch
สิใส่
ball.
ข้าวเบียร์จักหน่อย
We got to figure that out.
ข้าวเหนียวแช่
And I was like, but we're going back down to the office Saturday night. You
หอมแดงค่ะ
$180 for a year. You can't get it outside of Asia. The Mets are the only hope the Reds have.
ไป
They're only like a game and a half behind the Mets. And he's like, well, the Mets aren't that good either.
เติมน้ำหน่อยนึงนะคะ โอ้ย ไฟแรงเกินไป เดี๋ยวเราก็เอาเครื่อง
Pitchers, they don't even have pitchers. So when they have pitchers, like 1 year younger, they even have pitchers. It's like they have a great pitcher, they have a good pitcher, and they're like,
ลงไปจ้า เอาบักหอยลงเลยค่ะ ใส่หมดนี่ล่ะ ไผสิกินนำข้อยบ่ <laughs> นี่ก็จะเติมรสดีค่ะ 1 ช้อนชา เหมือนเดิม ผงนัวหนึ่ง ปลาร้าจ้า อันนี้ข้อยก็สิใส่ผักลงไปได้ ผักกาดบ้านเรานั่นแหละ แล้วก็ใส่อันนี้ลงไปด้วยค่ะ ผักอีหยังก่อนเนาะ จื่อบ่ได้ หอม หอมมาก เดี๋ยวข้อยก็สิปิดฝาไว้ ให้ผักข้อยเปื่อยๆ ทำแบบนี้ โอเค แล้วก็เอาไฟอ่อนๆ นี่จ้า ใกล้สิแล้วแล้ว เป็นแซ่บบ่ ซิมเบิ่งจักบาดกันนะ รสชาติได้แล้ว แต่อยากให้ผักเปื่อยมากกว่านี้ ปิดไว้ก่อน อ่อมบักหอยข้อยเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมทาน